ทุกคนลองนึกภาพดู หากผมนั้นกำลังตามหามังกรที่มีมูลค่ามากที่สุดใน Steal a Brainrot นั่นก็คือ Dragon cannelloni จะเป็นอย่างไร และนี่ก็คือคอมเมนต์ที่ผมนั้นถูกใจในคลิปที่แล้ว ทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อที่ว่าผมนั้นจะเอาขึ้นในคลิปหน้า และที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากระทืบไลค์และกด Subscribe จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมคลิปกันเลยเอาล่ะในที่สุดผมก็มีช้าง Elephant Strawberry ได้สำเร็จแต่นะแต่ดูเหมือนว่าเดี๋ยวนี้นะในเมืองของเราใครๆก็มีโอ้ Strawberry Elephant เต็มไปหมดเลยนะ
ฮ่าฮ่าแถมยังเป็น Rainbow Elephant ด้วยนะ ขอบใจมากเลยที่ให้ฉัน
เฮ้ยเอาไว้ก่อนเถอะนะ ฉันจะหาตัวละครโมเดลที่มันนั้นมีมูลค่ามหาศาลมากกว่าพวกแกอย่างแน่นอนนะ
เฮ้ยเจทีวีมาดูนี่สิฉันมีโมเดลตัวใหม่ให้แกดูด้วยนะ
นี่มันตัว Dragon Secret 2 million ต่อวินาทีอย่างนั้นเหรอ
ใช่แน่นอนมันคือ500 billion เลยนะ ฉันซื้อมาน่ะ
แต่ทำไมมังกรตัวนี้มันแปลกๆจังเลยวะเนี่ย เห็นว่า Steal a Brainrot ของเราเนี่ยกำลังจะอัปเดตอย่างนั้นเหรอ ไหน Sammy ยังไม่เห็นมาเลยนะเนี่ย ผมอยากจะรู้จริงๆว่าจะเป็นมังกรขนาดไหนกันนะ แล้วผมจะเป็นคนที่คนได้คนแรกคือผมนั่นเอง
ฉันคิดว่าเดี๋ยวฉันก็คงได้ก่อนแล้วแหละนะ
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงโอ้ดูนี่สิ
โอ้หวัดดี
นี่มันมังกรอะไรวะเนี่ย ทุกคนดูนี่
ฮ่าฮ่าฮ่าแน่นอนคงไม่มีใครที่สามารถได้มังกรตัวนี้อย่างแน่นอนนะ ในตอนนี้อะนะ คนที่จะได้รับก็คือต้องผ่านภารกิจของฉันไปก่อนนะ ไว้เจอกันนะฮ่าฮ่าฮ่า
เอ้ยเดี๋ยวนะ Sammy นี่แกโอ้โหยมาถือโชว์อะไรอย่างนี้อย่างนั้นเหรอเฮ้ยโอ้นี่มันน่าจะแพงกว่า OG ของ Strawberry Elephant นั้นเนี่ยเฮ้ยว่าแต่ลุงบ๊วย
เออว่าไงนะ
ลุงบ๊วยผมคิดว่านะมังกรของลุงบ๊วยเนี่ยเอ้ยอะไรกันเนี่ยเขาสามารถมีชีวิตได้อย่างนั้นเหรอดูเหมือนว่าอยู่ๆเอ้ยเดี๋ยวนะเนี่ยเขากางปีกบินน่ะลุงบ๊วย
เฮ้ยนี่แกตาฝาดหรือเปล่าเนี่ยฮะ
จริงๆนะงั้นผมขอขี่แล้วกันนะเอ้ยเดี๋ยวนะนี่มัน map อะไรวะเนี่ยใส่น่าจะเป็น map มีอะไรบางอย่างเอ้ยฉันขอหน่อยละกันนะเฮ้ยดูนี่สิ
เฮ้ยนี่เจทีวีนี่แกทำอะไรเนี่ยนี่มันโมเดลของฉันเลยนะ
แต่ว่ามันคือมังกรที่สามารถบินได้ผมขอยืมหน่อยละกันนะลุงบ๊วยแล้วก็ได้แบบลุงบ๊วยมาด้วยผมคิดว่านะเฮ้ยดูนี่สิทุกคนมันโคตรเจ๋งเลยอะถึงแม้ว่ามันจะไม่เป็นมังกรที่แบบว่าที่ไอ Sammy โชว์มาเมื่อกี้แต่นี่มันคือมังกรเพิงนินที่ผมนั้นคิดว่าสามารถจะพามังกรตัวนี้ไปหาเจ้าตัวมังกรนั่นให้ได้เอาล่ะเราไปลุยกันเถอะทุกคนกดไลค์คลิปนี้ให้หน่อย <laughs> เฮ้ยเพิงนินดูนี่สิเห็น Sammy เขาบอกว่าที่นี่นะเหรอ map ตรงนี้เหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นซากของมังกรตัวนั้นนะเขาเรียกว่ามังกรชื่ออะไรนะ ไม่สิแต่ไม่เห็นวี่แววอะไรเลยนะเนี่ยโอ้ดูนั่นสินั่นไง Dragon cannelloni Secret หือดูราคานั่นสิ600 million ต่อวินาทีมันจะมูลค่าเท่าไหร่วะเนี่ยแต่ดูเหมือนว่ามีน้ำมันเครื่องบินอะไรที่มันบินอยู่นั่นมันจระเข้นี่นะเฮ้ยทำไงดีเนี่ยเหมือนแกกำลังทำลายไอ้มังกรตอนนั้นนะเฮ้ยไม่นะโอ้ไม่นะเขาทุบทำไมเนี่ยมันคือมังกรที่ผมอยากได้เนี่ยนะเฮ้ยทำไงดีวะเนี่ยเฮ้ยนั่นมันลูกใครเนี่ยฮะลูกจระเข้ทำไงดีวะเนี่ยทุกคนโอ้ย Sammy เฮ้ยยิงฉันได้ไงเนี่ยโอ้เฮ้ยเฮ้ยอะไรกันเนี่ยทำไงดีเนี่ยทุบทุบทุบนี่นะทุบ <laughs> ฉันมีพลังเหมือนกันเลยเฮ้ย
ฟังฉันก่อนสิ
ไอ้จระเข้ตัวนี้มันพูดได้อย่างนั้นเหรอแกเป็นลูกจระเข้อย่างนั้นเหรอพ่อแม่นายอยู่ไหนเนี่ยฮะ
ฉันมีซากมังกรชิ้นแรกที่จะมอบให้นายอ่ะนะ
อย่างนั้นเหรอโอ้จริงด้วยนี่มันสร้างมังกร
ใช่เอาละถ้าแกรวบรวมครบนะแกก็จะได้รับมังกร Dragon cannelloni มูลค่า600 ล้าน
ต่อวินาทีอย่างนั้นเหรอ
ใช่แน่นอนฉันไปก่อนนะพ่อฉันเรียกแล้วหลังกินข้าว
<laughs> อย่างนั้นเหรอโอ้ยเฮ้ยทำไมมีพลังที่แข็งแกร่งจังเลยวะเนี่ยเฮ้ยว้าวอย่างนั้นนี่เองเอาละผมได้มาแล้วไฟอัปเกรดออฟ1ชิ้นส่วนแรกของมังกรนั่นเองว้าวมังกรนั่นมันโคตรเจ๋งเลยอะเอาละถ้าสมมติว่าผมหามาได้นะผมจะรวยที่สุดในฐานของ Steal a Brainrot เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรอะนะอย่างน้อยๆตอนนี้เราก็มีมังกรตัว secret จากลุงบ๊วยมา1ตัวนี่มันคือมังกรที่มันเป็นใน Steal a Brainrot จริงเหรอเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเหมือนว่านั่นไง Sammy เฮ้ย Sammy มานี่หน่อยสิ
โอ้ว่าไงอยากดูมังกรฉันอย่างนั้นเหรอ
แน่นอนเข้ามาในฐานของฉันหน่อยสิ
นี่คือมังกรที่ใครๆก็อยากได้นะฉันบอกไว้เลยนะมันสามารถ drop เงินมูลค่า600 ล้านดอลลาร์ใน1นาทีไม่ใช่สิ1วิด้วยซ้ำนะ
จริงเหรอเนี่ย
แน่นอนสิ
ผมขอ ให้นายวางสัก3วิได้ไหมเนี่ยอย่างน้อยๆฉันก็จะได้พันล้านแล้วล่ะ
ไม่มีทางนะเฮ้ยเอาละเอาละฟังนะเดี๋ยวฉันจะมอบแผนที่ให้ที่2ให้แกแล้วก็ไปตามหาซากที่2ซะแล้วก็จากนั้นถ้ามันครบเมื่อไหร่แล้วก็มังกรตัวแรกตัวนี้มันจะเป็นของนายอย่างแน่นอนในเจทีวีไปละ
โอเคได้เลยฉันพร้อมแล้วล่ะ Dragon เพิงนินฉันคิดว่าฉันต้องเอานายไปต่อสู้ด้วยกันแล้วล่ะ Let's go ลุยกันเถอะเฮ้ยฉันอยากจะได้มังกรตัวนั้นให้ได้เลยเย้เย้เย้ Let's go
เฮ้ยเจทีวีมังกรฉันเนี่ย
ยืมไว้ก่อนนะที่นี่อย่างนั้นเหรอดูเหมือนว่ามันไม่มีอะไรเลยนะเนี่ยโอ้นั่นไงฉันเห็นแล้วมังกร cannelloni อยู่ตรงนั้นแน่นอนดูเหมือนว่ามีมนุษย์ที่เป็นครึ่งสัตว์ประหลาดกำลังต่อสู้กับไอตัวประหลาดนิวเคลียร์อย่างนั้นเหรอแสดงว่านี่อาจจะเป็นเป้าหมายที่ Sammy อยากให้ผมนั้นไปจัดการช่วยเหลือพวกเขานั่นเองนี่นะฉันมาแล้วเพื่อนย่าย่าฉันเองฉันเองนี่นะเอาล่ะอีกตัวหนึ่งจัดการให้นี่นะย่าย่าเฮ้อสำเร็จเฮ้ยแต่มันมังกรตัวนี้แกจะมอบให้ฉันอย่างนั้นเหรอใช่ไหมอะไรอ่ะหมายความว่าไงเนี่ยแต่ดูเหมือนว่าฉันก็ได้ซากมาอีกหนึ่งชิ้นนะแล้วก็มังกรตัวนี้ฉันสามารถขอได้หรือเปล่าเนี่ยฮะฉันจะเอาไปไว้อยู่ในฐานของฉันดูนี่สิมันคือมังกรที่โคตรเจ๋งเลยนะถ้าสมมติว่าฉันได้อะนะมันจะเจ๋งมากๆเลยนะเนี่ย <laughs> เอาล่ะฉันขอนะฉันจะเอาไปไว้ในฐานของฉันนะโอเคไหมเพื่อนอะไรอ่ะไม่ให้ฉันอย่างนั้นเหรอเฮ้อหมายความว่าไงฉันอุตส่าห์ช่วยนายนะแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยๆถ้าเขาให้ฉันมันก็คงจะมีค่าอะไรล่ะเพิงนินใช่ไหมเพราะว่าฉันต้องเก็บซากของมังกรให้ครบก่อนนะเอาล่ะนี่มันคืออะไรกันเนี่ย ดูเหมือนว่านายต้องการให้ฉันขอความช่วยเหลือหรือเปล่าต่อสะพานให้นายอย่างนั้นเหรอรู้สึกว่ามันง่ายเกินไปไหมจริงๆแล้วฉันมีมังกรแล้วก็สามารถบินแล้วก็นายต้องการนี่ใช่ไหมฉันสามารถทำอย่างนี้ได้นะแต่ดูเหมือนว่านายอยากจะมีสะพานแล้วก็ข้ามอย่างนั้นเหรอฉันคิดว่านะนายสามารถทำด้วยตัวเองได้นะนี่เป็นแค่นี้เอง โคตรจะง่าย easy work you know เป็นไงเนี่ยฉันสามารถสร้างสะพานของนายได้สำเร็จเอาล่ะรีบขึ้นมาเอาดูเหมือนว่ามันจะผิดพลาดอะไรบางอย่างโอเคขอบใจนะแค่นี้แหละต่อไปนี้นายคงสามารถกินเชอรี่ไปอีกนานเลยล่ะ <laughs> ไว้เจอกันเหนื่อยเฮ้ยอะไรอะมังกรเหรอแต่ไม่ฉันได้ไหมฉันขอล่ะ
โอ้ฉันไม่ให้นายหรอกเฮ้ย
เฮ้ยฉันขอนะเฮ้ยเป็นบุญตาที่ฉันได้จับนะเอาไปเลยฉันไม่เอาหรอกนะ <laughs> เอาล่ะฉันอยากจะได้อยากจาก Sammy นะมันจะไปมีค่าอะไรในเมื่อนายไม่มีฐาน brainrot นะไว้เจอกันเราไปหาซากที่3กันดีกว่าเอาล่ะเรามาถึงแล้วล่ะเพิงนินดูเหมือนว่าเจ้า Sammy เขาให้พวกเรามาที่นี่ทำไมกันเหรอนี่มันภูเขาจุดสูงสุดเลยนะเนี่ยไม่มีใครที่จะมาเล่นอะไรแถวนี้หรอกนะแต่ดูเหมือนว่านั่นไงเหมือนฉันเห็นอะไรบางอย่าง Sammy มันกำลังมาหาเราแล้วดูเหมือนว่าโว้โว้โว้นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอาล่ะดูเหมือนว่าโอ้อะไรกันเนี่ย Sammy เขาใช้พลังสายฟ้าได้ไงกันเนี่ย
เอาล่ะฉันมาแล้วล่ะรออยู่ตรงนั้นแหละนะ
โว้วอะไรกันเนี่ยนายพยายามที่จะสื่ออะไรโอ้เดี๋ยวฉันจะตายแล้วเพื่อนใจเย็นก่อน
ฮ่าฮ่าฮ่ามันคือพลังไฟฟ้าของฉันเองอะนะตอนนี้นะฉันกำลังรวบรวมพลังไฟฟ้าพลังไฟฟ้าที่ฉันนั้นจะเรียกช้างไฟฟ้าที่มาต่อสู้กับนายถ้านายชนะมันแล้วก็นายก็จะได้รับซากที่3ฮ่าฮ่า
ทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วยวะเนี่ยนะมันโคตรแข็งแกร่งเลยอะ
แน่นอนสิมังกรตัวนี้มันต้องเหมาะสมกับคนที่เหมาะสมเท่านั้นนะ
โอ้ยนี่มันบ้าอะไรกันเนี่ยพลังโคตรเจ๋งเลยนะว่าแต่ฉันจะมีโอกาสที่จะได้รับพลังอย่างที่นาย ได้ใช้อยู่หรือเปล่าเนี่ยฉันจะได้จัดการกับไอ้พวกช้างที่นายอยากให้ฉันจัดการได้ง่ายดายเอาล่ะฉันขอได้ไหมสักนิดนึงนะ
มันจะดีเหรอเฮ้ยไม่สิอย่างนี้นายก็ชนะอย่างง่ายดายนะสิโถเฮ้ยเอาล่ะฉันไปก่อนนะไว้เจอกันแค่นี้
อุ้ยมังกรของนายนี่มันโคตรเท่จริงๆเลยนะทุกคนนั่นสิไอ Sammy มันสามารถบินได้ด้วยเหรอวะ <laughs> เอาล่ะเพิงนิน let's go เราจะไปจัดการกันเถอะเอาล่ะฉันพร้อมแล้วนะเพิงนินโอ้ sorry โทษทีโอ้ฉันนายติดไฟอย่างนั้นเหรอฉันขอโทษนะฉันไม่ได้เห็นนะแต่ดูเหมือนว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะหายสักทีเนี่ยเพิงนินโอเคเรียบร้อยเอาล่ะฉันบอกเลยนะฉันอยากจะได้มังกรตัวนั้นมากๆเลยนะในฐานะที่พวกเราตอนนี้ทุกคนในฐาน Steal Brainrot มีแต่ Strawberry Elephant น่ะเพราะว่าฉันก็คงอาจจะมีเหมือนอย่างพวกเขาแต่ว่าที่ฉันต้องการก็คือฉันอยากได้มังกรอ่ะเฮ้ยดูเหมือนว่าที่นี่มันเป็นที่อยู่ของตัวอะไรสักตัวนั้นเนี่ยแล้วที่เขาบอกว่าเป็น Elephant ไฟฟ้ามันอยู่ไหนแล้วเนี่ยโอ้ดูนั่นสิอะไรกันน่ะโอ้ดู นั่นมันช้างแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยพวกนินเราจะจัดการมันไหวหรือเปล่าเนี่ยโอ้เขามีพลังไฟฟ้าของไอ Sammy ที่ใช้ไปเมื่อกี้ด้วยนะนี่มันเจ๋งมากนะถ้าสมมุติว่าฉันจัดการมันได้ฉันก็คงได้รับซากที่3โอ้ตอนนี้เขามองมาหาฉันแล้วลุยกันเลยดีกว่า let's go ย่าโอ้ยมาสินายเป็นช้างอะไรกันเนี่ยนี่นะ นี่นะเอาล่ะฉันบอกเลยนะควร drop ซากมาซะดีๆเฮ้ยยังไม่ทันจบแล้วนะกำลังจะตายอย่างนั้นเหรอฉันขอโทษนะแต่ว่าเฮ้ยโมเดลของนายนี่มันโคตรเจ๋งเลยถ้าสมมุติว่านายไปอยู่ในฐานของฉันมันตายโอ้น่าสงสารชะมัดเลยนะนี่มันคือ Elephant ไฟฟ้าอย่างนั้นเหรอมันจะน่าจะโหดกว่าไอ Strawberry Elephant นั่นเนี่ยเฮ้ยน่าเสียดายชะมัดเลยนะเนี่ยเอาล่ะแต่ไม่เป็นไรเราได้ชิ้นที่3แล้วล่ะ <laughs> เก่งมากเลยนะเจ้าตัวมังกรตอนนี้เราได้มา3แล้วล่ะ1 2 3แต่ถ้าสมมุติว่ามันครบเมื่อไหร่แล้วก็ยังไงฉันก็จะไม่คืนแกให้กับลุงบ๊วยแน่นอนนะโอ้ Sammy
โอ้เอาละพร้อมที่จะ
เอาใจเย็นก่อนสิ
ขอโทษทีนะพลังฉันมันแข็งแกร่งเกินไปนะฉันคิดว่านะนายพร้อมที่จะได้รับซากที่สี่แล้วหรือยังเนี่ยฮะ
ก็พร้อมอยู่แล้วล่ะฉันต้องหาให้ได้เพราะว่ามังกรตัวหน้ามันต้องเป็นของฉันน่ะ
เอาละเอาละโอเคงั้นก็ไปลุยกันเถอะ
ได้เลยโอ้โหนี่เราบินมาถึงภูเขาน้ำแข็งเลยเหรอเนี่ยไหนกันนะที่นี่อย่างนั้นเหรอมีคนขอความช่วยเหลืออย่างนั้นเหรอไหนดูซิ
เฮ้ยนั่นมันมังกรนี่นะช่วยฉันด้วยสิ
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยดูเหมือนว่านายก็เหมือนเป็นตัวโมเดล Steal a Brainrot นั่นเนี่ย
ไอ้ลูกน้องของฉันนะกำลังโดนน้ำแข็งแช่น่ะเฮ้ยมันกำลังจะตายช่วยฉันด้วยฉันต้องการเรือน่ะ
เดี๋ยวก่อนนะนายไม่มีอุปกรณ์ในการสร้างมันอย่างนั้นเหรอ
ฉันไม่มีอะนะ
ดูในกล่องสิฉันไหนดูซิเอ้ยขอโทษทีนะ
เอ้ยอย่าทำอะไรบ้าๆนะ
เอาล่ะเดี๋ยวฉันจะ drop ให้นายละกันนี่ต้องการเรือใช่ไหมเอาล่ะอย่างนั้นแล้วก็มอบซากให้ฉันซะ
ซากอะไรอย่างนั้นเหรอไม่สินะต้องช่วยฉันก่อนน่ะ
แล้วหมายความว่าไงเนี่ยแต่ดูเหมือนว่ามันก็มีพลังอยู่ในกล่องนายนี่แล้วก็เอาไปจัดการมันเองสิ
ฮะมีพลังอย่างนั้นเหรองั้นฉันขอละกันแล้วก็เดี๋ยวนายช่วยจัดการมันให้หน่อยนะฉันจะแบ่งให้นายด้วยเอานี่ไป
อะไรพลังอย่างนั้นเหรอโอ้เจ๋งพลังอะไรกันเนี่ยไหนดูสิเพิงนินโอ้นี่มันคือว้าวนี่มันพลังไฟนี่นะเพิงนินนะคงชอบมากๆเลยนะเนี่ยถ้าเป็นมังกรที่สามารถพ่นไฟได้อย่างเหมือนจริงๆน่ะ
ให้อย่าใช้เยอะสิเอาล่ะฉันพร้อมละเดี๋ยวจะพานายไปหาลูกน้องของฉัน
โอเคเอาล่ะลูกน้องของนายอยู่ที่ไหนดูเหมือนว่าเอาข้างล่างนี่อย่างนั้นเหรอนี่หรือเปล่าเนี่ย
ใช่แน่นอนลูกน้องของฉันอยู่ตรงนี้ตอนนี้มันกำลังถูกแช่แข็งน่ะ
ทำไมนายไม่ใช้พลังของตัวเองที่นายให้ฉันใช้พลังไฟไปจัดการหรือว่าละลายน้ำแข็งให้ลูกน้องของนายเลยเนี่ย
มันไม่สามารถที่จะใช้กับฉันได้อะนะช่วยฉันหน่อยสิเดี๋ยวฉันจะมีซากมังกรที่สี่ที่นายต้องการมอบให้นายด้วยนะ
รู้ได้ยังไงวะเนี่ยเอาล่ะโอเคงั้นฉันขอเผาตัวนี้ก่อนละกันเฮีย เอาล่ะเรียบร้อยหรือเปล่าเฮ้ยโอ้ยโอเคเอาล่ะตัวที่2ได้แล้วตัวนี้ด้วยนี่ฉันช่วยพ่นให้อันนี้ตัวนี้เรียบร้อยเป็นไงล่ะ
ไอ้ขอบใจมากเลยนะแต่ดูเหมือนว่าลูกน้องของฉันไม่พอใจกับนายเนี่ย
ทำไมกันล่ะฉันอุตส่าห์ช่วยนะเนี่ยพังนินใจเย็นก่อนนะพังนินไม่ต้องไปกลัวแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลูกน้องอย่าไปจัด
เอ้าไม่นะลูกน้องของนายทำอะไรเนี่ยเฮ้ย
ไอ้อย่าไปทำอย่างนั้นสิมันอุตส่าห์ช่วยเรานะ
นั่นนะสิฉันอุตส่าห์พ่นมังกรไฟจากปากมังกรของฉันไปสู่ลูกน้องของนายแต่ดูเหมือนว่าแทนที่จะไม่ขอบคุณเลยด้วยเนี่ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ย
ไอ้อย่าไปจัดการลูกน้องของฉันสิเดี๋ยวมันก็ตายหรอกนะ
เฮ้ยมาดูนี่สิฉันมีมังกรที่จะมอบให้นายแต่ว่ามันอยู่ในน้ำน่ะมังกรอยู่ในน้ำหมายความว่าไงวะเนี่ยฉันไม่เห็นวี่แววเลยนะเพื่อนเหมือนว่านั่นไง Dragon cannelloni มันอยู่ใต้น้ำโอ้อะไรกันเนี่ยเฮ้ยเอาล่ะฉันขอซากของนายแล้วกันแล้วก็จะรีบไปละดูเหมือนว่าลูกน้องของนายนี่มันอะไรก็ไม่รู้นะเฮ้ยเดี๋ยวฉันจัดการมันให้ละกันเอาเฮ้ยต่อสู้กับลูกน้องเองอย่างนั้นเหรอ <laughs> อะไรกันเนี่ยเอาล่ะและตอนนี้ผมก็ได้ ซากที่4ของมังกรแล้วนั่นเองเราใกล้เต็มทีแล้วจะได้รับมังกรโมเดลที่แข็งแกร่งเฮ้ย Sammy ทำไมเราต้องมาที่นี่ด้วยเนี่ย
เอาละไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างนี่แหละนะมันจะมีตัวประหลาดที่ฉันนั้นไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยนะมันมี Steal a Brainrot เถื่อนนะมันมีมังกรเถื่อนด้วยนะมันกำลังแข่งต่อสู้กับฉันนายต้องไปจัดการมัน
โอเคได้เลยเดี๋ยวฉันจะลงไปจัดการให้อยู่ในถ้ำนี้อย่างนั้นเหรอ
มันคือ dragon ที่รู้สึกว่าเป็นอยู่ในดึกดำบรรพ์ที่อยู่ใต้ถ้ำนี่นะ
มันมีด้วยอย่างนั้นเหรอ
ใช่
แต่ฉันงงมากเลยทำไมนายต้องขี่มังกรเหมือนฉันด้วยเนี่ย
โอ้โหมันแข็งแกร่งชะมัดเลยเฮ้ยลูกน้องทำอะไรเนี่ย
เหมือนว่านายไม่ชอบอะไรอย่างนั้นเหรอ
ไม่มีอะไรหรอกนะ
นี่มันนายไปหาพึ่งนี้มาจากไหนวะเนี่ยโอ้โหเจ๋งเลยนะเอาล่ะเราลงรีบไปกันเถอะเฮ้ยอย่าใช้พลังบ้าอย่างนี้สิเฮ้ยเลือดฉันลดแล้วเนี่ยนี่หรือเปล่าเนี่ยที่เขาหมายถึงโอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ Sammy ดูนี่สิเหมือนฉันเห็นมังกรเหมือนนายเลยนะแต่สีของเขานั้นกลายเป็นสีดำแบบว่าเราไม่สามารถมองเห็นเลยนะ
ฉันจัดการมันตายซะ
โอ้ดูเหมือนว่ามันมีอีกตัวเนี่ย
ฉันจะจัดการไอ้หมอนพวกนี้2ตัวให้หมดเลยนะนั่นไงโมเดลของฉันน่ะ
ใช่จริงด้วยแต่ว่ามูลค่าของมันเฮ้ยอย่าฆ่าฉันเลยนะ
อ๋อมันพูดได้ด้วยอย่างนั้นเหรอ
นั่นนะสิเฮ้ยอย่าฆ่าฉันแล้วก็ออกไปจากที่นี่ด้วยนะตอนนี้ฐาน Steal a Brainrot ของฉันกำลังติดลบน่ะ
แน่นอนสิโมเดลของแกนะมันเถื่อนนะ มันสู้โมเดลกับฉันไม่ได้หรอก
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมายุ่งกับฉันเนี่ยนี่นะงั้นเดี๋ยวฉันขอฆ่านายด้วยแล้วกันนะเฮ้ยเอาละตายซะ
โคตรจะบ้าเลยนะเนี่ย
นั่นนะสินี่คือโมเดลของนายอย่างนั้นเหรอแล้วฉันจะได้รับซากอะไรหรือเปล่าเนี่ย Sammy
ฉันคิดว่าในนี้ไม่มีซากอะไรเอาล่ะแล้วก็ไปฉันขอทำลายโมเดลพวกนี้ก่อนแล้วกันนะ
ทำลายเลยเหรอน่าเสียดายนะ
ใช่สิเพราะว่ามันคือของเถื่อนนะ
Sammy ดูเหมือนว่าตรงนั้นมันคืออะไรกันน่ะ
มันมีมังกร Dragon cannelloni สีเพชรด้วยอันไม่ใช่สิมันเป็นร่างเพชรนะ
แล้วเราจะทำยังไงกันดีแล้วเนี่ย
ใช่ดูเหมือนว่าตอนนี้ชาวบ้านแม้ว่ากระทั่งทหารเนี่ยมันกำลังแย่งชิงกันแต่ว่ามันจะมีแร่ยูเรเนียมที่มันสามารถผสมกับที่จะได้รับตัวมังกรที่ฉันกำลังถืออยู่นะไปจัดการพวกมันซะ
เราต้องไปจัดการด้วยวะเนี่ยดูเหมือนว่าเอาล่ะพึ่งนินมาเร็วเข้า let's go โอเคเอาล่ะตอนนี้ดูเหมือนว่าโอ้ยมีพวกทหารพวกนี้เหมือนว่าจะแย่งชิงอะไรอย่างนั้นเหรอแถมยังมีโมเดลสี diamond ด้วยอย่างนั้นเหรอแต่ดูเหมือนก็ไม่ใช่ diamond จริงๆนะมันเหมือนกับว่าเป็นมังกรแบบเถื่อนมากเลยนะเอาล่ะฉันจัดการมันให้แล้วกันนี่ฉันเห็นแล้วนะมันมีเพชรอยู่ตรงนั้นด้วยเอาล่ะ let's go ฆ่ามันเลยเฮ้ยพวกทหารพวกนี้แสดงว่าอยากจะได้มากๆเอาล่ะในที่สุดฉันก็ได้สักที อย่านี่อย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยโมเดลพวกนี้มันต้องทำลายทิ้งซะเฮ้ยใครสร้างเนี่ยฮะ
โอ้โหโอ้โหแต่มีเขาไม่หัวของเขาเลยเนี่ย
มันไม่ใช่ของฉันต่างหากละ
เอาอย่างนั้นเหรอ
ใช่เอาล่ะไปกันเถอะเดี๋ยวฉันจะรวบรวมให้นายแล้วกัน
อย่างเจ๋ง let's go เอาล่ะตอนนี้ฉันได้รวบรวมมาครบแล้ว
เฮ้ยเจทีวีเฮ้ยฉันอิจฉานายชะมัดเลยเนี่ยทำได้ไงเนี่ย
แน่นอนอ่ะนะตอนนี้ผมมีนี่เฮ้ยทั้ง5ชิ้นเลยนะลุงบ๊วยลุงบ๊วยไม่ต้องอิจฉาผมนะเดี๋ยวผมจะคืนมังกรพึงนินให้นายด้วยนะลุงบ๊วย
ฉันไม่อยากได้อยากได้มังกรที่แพงที่สุดในเมืองนี้
เฮ้ยอย่างนั้นเหรอเป็นไปไม่ได้หรอกนะ
เอาล่ะฉันคิดว่าตอนนี้เจทีวีมันควรที่จะได้รับโมเดลมังกรแล้วล่ะเอานี่ไปซะ
อย่างนั้นเหรอจริงเหรอว้าวมันอะไรกันเนี่ย
ไม่นะนี่มันมังกรอะไรเนี่ย
นี่มัน Dragon cannelloni Secret 600 ล้าน million ต่อวินาทีโอ้นี่มันโคตรเจ๋งผมจะรวยที่สุด
เฮ้ยจะ Sammy เอาไงดีเนี่ยมันมีแค่คนเดียวอย่างนั้นเหรอใช่แล้วล่ะมันจะรวยที่สุดในคนเดียว
เย้ ผมได้มาแล้ว <laughs> ตอนนี้ผมได้มีมังกรเพลิงนิลที่ช่วยเหลือผมแล้วก็จากนั้นก็เป็นมังกร cannelloni ที่มันโหดและแข็งแกร่งที่สุดใน Steal a Brainrot 600 ล้านต่อวินาทีมันโคตรเจ๋งมากเลยเนี่ย
นี่มันมังกรฉันนี่
เอ้ยเดี๋ยว
ไม่ใช่ฉันหมายถึงว่ามังกรเพลิงนิลของฉันนี่
เอาไปเลยฮะลุงบ๊วยแต่ว่าฉันก็แอบเสียดายนะเพราะว่ามันอุตส่าห์ช่วยเหลือผมน่ะ
อ๋ออย่างนั้นฉันเอามังกรตัวสีเหลืองนะเอาตัวสีนี้ไปละกันนะ
เฮ้ยไม่นะมันคือ2ตัวของผมนั่นแหละลุงบ๊วยออกไปซะไปเข้ามาได้ไงเนี่ยนี่มันคือฐานของผมนะเฮ้ยไป
อ๋อ